ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง บริบททั่วไปของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรีตั้งอยู่ที่ หมู่ สิบสอง บ้านหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่รับผิดชอบ เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่บ้าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรี มีบุคลากรที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบหก คน มีนักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คน มีผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องจำนวน สามร้อยยี่สิบหก คนขอนำเสนอรายงานการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ นางสายใจคำชำนาญ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษตามองค์ประกอบดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อตกลงพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ได้ดำเนินการพัฒนางานตามที่กคศกำหนด โดยมีการสังเกตการสอน และสะท้อนผลร่วมกับครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ ที่เป็นระบบสอดคล้องกับหลักกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทำให้ได้การวางแผนพัฒนามาตรฐานการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินตามกระบวนการจัดทำทุกขั้นตอน ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน มีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อให้ได้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเตรียมสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีที่หลากหลาย พร้อมทั้งนำผลไปปรับปรุงให้คณะครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยกระบวนการ Active Learning เช่น การสอนด้วยโครงงาน การทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและประชาชนทุกรูปแบบ โดยตระหนักถึงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน การส่งเสริมทักษะการอ่านให้กับประชาชนทุกช่วงวัย และการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เน้นการฝึกวินัยใส่ใจการเรียนรู้ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การจัดการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาด้วยการทำโครงงาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างวินัย คุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในการดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการประชุม พี แอล ซี วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมประกอบการเรียนรู้ และบันทึกผลประกอบการเรียนรู้รายงานผู้บริหาร ผลการดำเนินงาน ครูใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอน Active Learning อาทิ โครงการค่ายจัดการเรียนรู้การพัฒนาตนเองด้านอาชีพ Learn to Earn สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี โครงการอบรมขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รู้เท่าทันอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี โครงการอบรมส่งเสริมความรู้คู่ทักษะ รับมือภัยพิบัติอย่างปลอดภัย สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรีเป็นต้น หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้ใช้สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษา ทำให้ครูมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบ ทุกที่ ทุกเวลา การจัดการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์ม เช่น แบบทดสอบคู่ขนาน Live Worksheet การสอนผ่านระบบ Google Classroom ติดต่อกับนักศึกษาด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook และ TikTok เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรม และงานของสถานศึกษาที่ดำเนินการในพื้นที่ รวมทั้งเป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียน ให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและง่ายขึ้น หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้อง มีคำสั่งมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ครบถ้วน มีการนิเทศติดตาม มีบันทึกหรือรายงานผลการนิเทศ มีการนำผลการนิเทศติดตามไปใช้ในการปรับปรุงแผนงานโครงการ และมีรายงานผลการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่ครบถ้วน นำมาสู่การทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ได้ตรงและทันตามกำหนด มีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่อไป หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์สภาพปัญหา ทำให้ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และสามารถแก้ปัญหาในการเรียนรู้ ครูมีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอน สามารถแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิจัยในชั้นเรียน ส่งผลให้สถานศึกษานำผลการศึกษาวิจัย มาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น ปัญหาการขาดสอบของนักศึกษา จากการศึกษาวิเคราะห์ปัญหา สถานศึกษาจึงจัดสนามสอบทุกตำบล เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักศึกษา ส่งผลให้มีจำนวนเฉลี่ยของผู้เข้าสอบปลายภาค ไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการบริหารงานของสถานศึกษา สี่ ด้าน คือด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป สองจุดสอง การบริการกิจกรรมผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน จัดตั้งองค์กรนักศึกษา อาสาสมัครนักศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกรูปแบบ เช่น โครงการอบรมเสริมสร้างทักษะด้านวิทยาศาสตร์ สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี ผลการดำเนินการ ผู้เรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะ ผ่านการบูรณาการกิจกรรมที่หลากหลาย จนเกิดทักษะที่นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นำกลยุทธ์ลุยถึงที่ มาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งแบบติดตามตัวต่อตัว หรือกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ปฐมนิเทศนักศึกษา ทำให้เรื่องการเรียน ความเป็นอยู่ ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่เป็นปัญหา ได้ทำความเข้าใจ แก้ไขอย่างใกล้ชิด นักศึกษามีภูมิคุ้มกันอย่างใกล้ชิดจากครู ส่งผลให้เขาเหล่านั้น จบการศึกษานำความรู้ไปพัฒนาตนเอง ครอบครัวชุมชนต่อไป สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตามบริบทพื้นที่ตามความต้องการ ความพร้อมของผู้เรียน ผู้รับบริการ โดยยึดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภอหนองกรุงศรี และสกรระดับตำบลครบทุกแห่ง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการบริหารสถานศึกษาทั้ง สี่ ด้าน ทั้งด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคคล ด้านบริหารงานทั่วไป ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เกิดความคุ้มค่าต่อผู้เรียนผู้รับบริการ ชุมชนและสังคม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ในการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานหรือสังคม เพื่อนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย ผู้รับบริการได้รับประโยชน์สูงสุด และไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง อาทิเช่น เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประกาศเจตนารมณ์วันต่อต้านยาเสพติดโลก และกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กรทั้งในและต่างประเทศ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โครงการคิดก่อนทิ้ง คิดถึงโลก คิดถึงชุมชน โครงการดูแลใจ ดูแลกาย ทางเลือกใหม่เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน โครงการพอเพียงเพื่อพึ่งตน สร้างคนเพื่อชุมชน ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยรักการอ่าน ในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่มีทุกตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโรงเรียนผู้สูงอายุ ประสานงานกับหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมกิจกรรมบุญประเพณีท้องถิ่น รวมถึงมีการให้บริการด้านสื่อและเทคโนโลยีอาคารสถานที่ กิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมให้บุคลากรเป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้านพัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น หรือกิจกรรมอื่นๆกับเครือข่ายและหน่วยงานอื่นๆ เป็นต้น สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรี ได้ให้บริการส่งเสริมการอ่านแก่ชุมชน อาทิ ในห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกรุงศรี ในสกรระดับตำบล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปขยายผลสู่ชุมชน ให้บริการแนะแนวให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กที่ออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบการศึกษา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน รวมถึงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน พัฒนาองค์กรนักศึกษา เพื่อให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ และปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิใจเป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น เข้าร่วมอบรมสัมมนา การศึกษาดูงานในสถานศึกษาต้นแบบ บุคคลต้นแบบ และสามารถนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา เชิงปริมาณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรี มีจำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน รายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดแปด และจำนวนของผู้เข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ เชิงคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองกรุงศรี มีผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบผ่านคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้เรียน และพัฒนาสื่อนวัตกรรมให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นโยบายและจุดเน้นที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพต่อไป ขอขอบคุณค่ะ